หลี่ไห่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะระบบคอมพิวเตอร์ชาวจีน ยืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายในสถานีรถไฟกรุงปักกิ่ง เขาได้รับมอบหมายให้คลี่คลายคดีฆาตกรรมอันลึกลับ เหยื่อถูกพบเป็นศพอยู่ภายในห้องรับรอง VIP โดยมีเพียงลายนิ้วมือแปลกปลอมเป็นหลักฐานเพียงอย่างเดียว หลี่ไห่เริ่มต้นการสืบสวนอย่างละเอียด ตรวจสอบกล้องวงจรปิด สัมภาษณ์พยาน และวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบคอมพิวเตอร์ของสถานีอย่างรอบคอบ ความคืบหน้าช้าเป็นเต่า หลักฐานต่างๆ ดูเหมือนจะนำไปสู่ทางตัน จนกระทั่ง หลี่ไห่ค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่ซ่อนอยู่ภายในระบบเก่าของสถานี มันคือบันทึกการเข้าออกของผู้โดยสารที่ถูกเก็บซ่อนไว้เป็นเวลาหลายปี บันทึกนี้เปิดเผยตัวตนของฆาตกรและเส้นทางหลบหนี นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของคดี ทีมสืบสวนบุกจับกุมตัวฆาตกรได้ในที่สุด แต่ระหว่างการปะทะกัน ฆาตกรได้ชักปืนออกมาและยิงหัวหน้าทีมสืบสวน ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะยิงสวนกลับ เป็นฉากจบที่น่าตื่นตะลึง การเสียชีวิตของหัวหน้าทีมสืบสวนสร้างความโศกเศร้ากับทีม แต่ก็ไม่ทำให้พวกเขาลดละความพยายามในการนำตัวผู้ร้ายไปดำเนินคดี ในที่สุด ฆาตกรก็ถูกจับกุมและลงโทษตามกฎหมาย คดีฆาตกรรมที่สถานีรถไฟปักกิ่งได้รับการคลี่คลาย ความยุติธรรมได้ถูกกระทำ ความรู้สึกผิดหวังที่เกิดขึ้นจากการเสียชีวิตของหัวหน้าทีมสืบสวนค่อยๆจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกภูมิใจ และความรู้สึกขอบคุณในความพยายามของหลี่ไห่และทีมสืบสวนที่นำความยุติธรรมมาสู่เหยื่อและครอบครัวของเขา